ถ้าจะปลูกไม้ป่าอย่างพวกไม้แดงเราจะปลูกแต่ไม้แดงอย่างเดียวเราควรจะปลูกผักหวานป่าไปด้วยเพื่อเป็นการใช้พื้นที่นะครับให้เกิดประโยชน์สูงสุดและไม่เสียเวลานะครับ วิธีการปลูกผักหวานป่าใกล้กับไม้แดงให้ปลูกแบบนี้นะครับอย่างผมปลูก ผักหวานป่าตรงนี้นะครับไม้แดงก็จะอยู่ตรงนี้ห่างกันประมาณ1 คืบนะครับผักหวานป่าที่ปลูกใกล้กับไม้แดงมันใช้ไม้แดงเป็นไม้พี่เลี้ยงมันไม่ตายนะครับไม่ต้องรดน้ำไม่ต้องใส่ปุ๋ยมันก็ไม่ตายนะครับดูใบนะครับมันเขียวเข้มนะครับแสดงว่าผักหวานป่ามันสุขภาพดีนะครับถ้าท่านผู้ชมจะปลูกนะครับผมแนะนำให้ปลูกแบบนี้นะครับ ให้ปลูกใกล้ๆกับต้นไม้แดง ด้านซ้ายนะครับสัก2ต้นแล้วก็มาปลูก ข้างๆด้านขวานะครับไปด้วยนะครับแล้วก็มาปลูก ด้านหลัง ตรงนี้นะครับปลูกไปด้วยนะครับ เป็นการใช้ประโยชน์ในพื้นที่นะครับให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับจะได้ผักหวานป่า3ต้น อย่าง ไม้แดงตรงนี้นะครับผมปลูกไปแล้วนะครับแต่ผักหวานป่า มันตายนะครับก็เสียดายนะครับวิธีการปลูกผักหวานป่าท่านผู้ชมสามารถไปดูได้ในช่องของผมนะครับผมเคยทำคลิปเต็มไว้แล้วนะครับ